สวัสดีครับวันนี้ผม
แกงว่าท้าผี
อาตมาเกมมิ่ง
เอ้ยพูดไม่ตรงเลย
อาตมาเกมมิ่ง
พูดไม่ตรงเลย
ไม่ อาตมาเกมมิ่ง
ไอ้พูดไม่ตรง
เข้าไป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 กันเย้
แต่ว่าแต่ฉันรู้ว่า ดูบอสดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต้เอาไปเถอะไปบอสเร็วบอส เร็วอาตมาเกมมิ่งรีบ
บอส บอสมันออกไม่ได้
อาตมาเกมมิ่ง
บอสเร็ว
บอส
ไอ้บอสสตูดิโอ
บอสมันออกไม่ได้อยู่นี่
มันออกไม่ได้หยุด
โอ้ ความแหลกของบอส
อยู่นี่
ความแหลกของบอสความแหลกของบอสนี่มันสุดยอด
ไอ้บอส 3 วิ
โอ้ไปแล้ว
บ๊ายบายบอส
ลาก่อนบอส
โอ้ย
ลาก่อน
แหลก
แป้งน่าจะเข้า3คนตั้งแต่แรกไอ้ส้นตีน
เออ
โอ้มองอะไรไม่เห็นเลยเอ๊ะสวัสดี
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนวะ
โอ้ที่ไหนอ่านไม่ออกไม่มีอะไรไม่รู้เรื่อง
อ๋ออีเกียแน่นอนอีเกียแน่นอน
ลากัว ลากัวแอนทิกา
ไม่ต้อง
ประตูแม่งก็ล็อกประตูแล้วมันเนี่ยไอ้ส้นตีน
เออ เออ เออเออบัก
I see you, you're walking across the campus. Cool professor studying romances.
อ้าไม่จริง
โหเต้ทางเขาอยู่ทางนี้เต้ทางน้ำเต้อยู่ทางนี้
โอ้เลือดรองเท้าไอ้เท้า
นี่เลือดหรือเมนเนี่ยถามจริง
ว้า
เต้
เอาติ
โอ้มันติดตรงนี้อีกทีนึงเยี่ยมเลยเต้เอ้ยเยี่ยมเลย
ติดอยู่ในไม้
เยี่ยมเลย เอาละ
โอ้
นี่แหละนี่แหละเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เปิดเข้าไปดิ
สะดุ้งเลยนี่
เดี๋ยวเต้เอ็งมองแบงหน้าเลยเต้
ทางเนี้ย
เต้หาย
มาแล้วฮะ
ลอกนอกทีมมาแล้วไปไหน
มันก็หายบ่อยกันจังแม่ส้นตีน
ไม่ได้หายแต่ทางใหม่
ออกเข้ามา แล้วเข้ามาทำไม
อ่า
อะไรห่วงยาง เอาห่วงยางไปโยนใส่หูเดะเอาโยนใส่ผีได้ปะ
อุ้ยเหี้ย สะดุ้ง
อะไรอ่ะเจออะไรอ่ะ
ปะมันอะไรอยู่นี่แหละ
ตื้อ
มีคอมแล้วเต้มีคอมแล้วเต้มีคอมแล้ว ใครไม่เอาไปทิ้งเนี่ย
อิสปุกิมอน เอ้ยมีกุญแจ
มานี่มานี่
กูชา
มีกุญแจด้วยได้แล้ว
ไหนกุญแจ
ได้ขี้
ออกไปดิ
มาได้
มานี่
ว
มาล็อกให้เรากลับไปแล้วก็ไปทางอ่าวเต้หาย
เต้ไปไหนวะ
ดูนี่
ไหนอะอยู่นี่อะ
โอ้โหเต้ไอเห็น
อ๋อนี่
อะไรที่ยืนตรงนั้นนะเต้
ไหนอะไรที่ยืนตรงนั้น
อือหือ
ไหนอะ ยากขึ้น ขี้
มันจะมาผิดตรงแต่เอ้ยออกไปดิหลบไปดิทำเนี่ย
โอ้ซากุระขึ้น อะไรเหรอ
ผีตัวยาว
โอ้โหที่นี่มีความแหลก ไม่ผีขายาวผีกินนมเยอะผีกินนมวันละถัง
<laughs>
วันละตัวดีกว่า
อู้น้าเข้าไปเลยเพื่อน
โอ้เช็ด โอ้เช็ดไป3
มีอะไรเหรอ
2 1 เริ่ม
เพื่อนกู
กลายเป็นการกลัวที่น่ารักเหลือเกิน ไปหาคีย์มาอีกนะ
ไปห้องหนึ่ง
ทำไมมาตกใจเสียง
คีย์จะได้คีย์ละปะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ my god
สวัสดีครับคุณผู้หญิง โอ้ยคุณใส่หมวกนี้วันนี้คุณใส่หมวกสวยนะ
ก็ดีก็ดี
หัวคุณจะชักกระตุกไปถึงไหน
พี่อยากพี่เหลือ
อ่ะหากดไปแล้วอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
เบ็ดเมนต์ที่เดียวกันอะ
เบนเมน
โอเคเข้าแล้ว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 
มาที่เดิมตรง
ไปไปไป
ใครมายืนตรงนั้น
เตรียมวิ่ง
ช่วยด้วยวิ่งไม่ได้ช่วยด้วยวิ่งไม่ได้
เต้วิ่ง ไม่ห้ามวิ่งเต้ห้ามวิ่ง
วิ่ง
ดูข้างหน้า
ทำไม ทำไมวะ
ไม่เห็นใครยืนเหรอน่ะ
เหมือนประตูอ่ะเออ
โอ้
โอเค
ปั๊บ
ขอถอนคำพูด
ปลาเปรี้ยว
นะอย่าวิ่ง
ไปเลย
บีบีบี
คุณผู้หญิงร้องไห้มีอะไรเหรอเศร้าอกหักมาโอ้โหคนไม่เอา
ปอเปียว
คนไม่เอาเหรอคุณป้า
เอ้ยดูผ้าไอ้น้อง
ไม่มีใครเอาเหรอ
เอ้ยป๊าเพียว ก็วิ่งครับจังหวะนี้ก็วิ่งนะครับ
ลาดเวคิด
อ้าวเปิดประตูอีกทีหนึ่งมาเมือง
อ้าว
เอิม
ประตูไปไหนก็ได้
เอากูปิดให้ด้วย อ่ะกูปิดให้ด้วย
ประ ตูไปที่ไหนก็ได้
สวัสดีครับผมมาหาป้าเปียวครับที่นี่มาเปียวไหมครับ
ดีลาดเวคิด
ที่นี่มีอะไรอ๋อที่นี่ไอ้ที่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่อยู่บนเรือของThe
นะ
Lady
นายคิดเองอะไรเนี่ย
มึงก็ได้โมโนแว่นเหรอ
ไอ้บอกนะว่าอันนี้จะเป็นผีวิ่งเร็วอ่ะ
ฉันว่าไม่หรอกมั้ง ไปเถอะ
ทำไมต้องมีมัง
เฮ้ยโบ
ไป
ขอมงกดด้วย
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
จริงนะ
เสียงอะไร
เหมือนเสียงเดนเลดี้เลยอะเมื่อกี้นะ
ไปสิ
ได้ยินไหม
นะนำ
ได้ยินไหม
นะอย่าดิอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งนำอยู่ไหนอะ
นะ มึงมาตรงนี้มึงมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน มาฟังตรงนี้ รอแป๊บนึง
มันเดินมา โอ้โหชัดเจนคุณผู้หญิงใส่หมวกสีชมพูเชียว
ข้อตาย
มันเดินมา โอ้โหชัดเจนคุณผู้หญิงใส่หมวกสี โอ้โหผีตามหลัง
โนเอ้าไปไม่ได้อ่ะ
โอ้ยอย่าเลย คิดว่าคิวมาแล้ว แต่โอเค
โดนนะแต่ไม่โดนฉัน โดนนะแต่ ฮัลโหล
ไม่ทางนี้เจ็บเปล่ากลับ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  go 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 let's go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  หายแล้ว
วันนี้
เต้หาย
มาแล้ว
มาหาหน่อยมันจะเป็นโอ้โหตกใจตี
ทุกคนไปไหนกันหมดวะ
ถ้าตายแล้วกุญแจมันจะหายปะ
หาย
อุ้ยตัวตีนไหน
ไปไหนไปไหนจ้ะ
มากูรอดแล้วมากูรอดมาแล้ว
ไหน
ขึ้นนี่ไงทางออก
กูรอดมันอยู่รอดมันอยู่
ไปละ ไปละ
ไขแล้วไขแล้วมาเลยมาเลย
เต้มาเต้มาเลยเต้เต้มาเลยเต้เต้เลยเต้
มาเลยเต้
เต้เร็ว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 
เต้เร็ว
เร็วเร็ว
รอก่อนรอเต้ก่อน
เต้เร็วเต้
เต้มาเต้เต้มาเลยเต้
เต้เร็วเต้เร็วเร็ว
เร็ว
แต่มีหน้ากู มาแล้วมาแล้ว
แตก
ไปไปเข้า
เข้าตัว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 ปิดปิดปิดมารยาทดี
ปิดประตูปิดประตูไปไปไป
มารยาทดีเหรอ
ที่ไหนเนี่ยใช้ผีวิ่งเร็วป่ะที่นี่
ไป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 
เออมุดมุดมุด
อ๋อ
พักไปเดี๋ยวเตรียมวิ่ง
ตัวอะไรอะเต้ไอ้หันข้างหน้าดิ
อ๋อคนดีดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็อ๋อเขาบอกว่าอ๋อรายได้นี้เงินไม่ค่อยดีพักหลังเขาก็เลยเลิกดีดไปแล้วแต่เขาก็หายไปเลยให้เราไปคุยกับ farmer นู่นไง farmer หวัดดีครับคุณ farmer
ไหนไหนไหน
หวัดดีครับคุณ farmer
ฉันไม่เห็นคุณ เลยนะฉันไม่เคยเห็นคุณเลยนะ เอาละ ระวังด้วยที่นี้ที่ตรงนี้ พี่หรือน้องชายของฉัน ไปใน
เมือง
เมือง แล้วเขายังไม่กลับมาเลยฉันไม่รู้ มากนักฉันอยู่ที่นี่เธอ กำลังดูเรา คุยกันอยู่ ถ้าคุณ เจอผู้หญิงเล่นบิว คืออะไรนะ ไม่รู้อ่ะ
<coughs> บีบีบีวู
ฉันเห็นบางอย่าง ตรง
ยัง
แต่คืออะไรนะบันได คุณต้อง
สมมติถ้าเป็นชีวิตจริงนี่แบบ
อะไรว่าเรียน ต้อง
ต้องมานั่งอ่านเลยแบบนี้ <laughs> ผีมาหลอกตาย
เต้หันหลังเลยเต้
อะไรที่หลังอะไรนะ
ดูนี่ คุณคุ้นไหม
คุณผู้หญิงหินสวัสดีจ้ะ
กระทืบกระทืบกระทืบ
ไม่ดูดีๆมันคือผู้หญิงมันคือคุณผู้หญิงที่เธอเจอก่อนนั้นเนี้ย
กระทืบ
ใช่ไง
นี่
กระทืบทิ้งไงกระทืบ
อ๋อคุณผู้หญิงใส่หมวกอะนะ
กระทืบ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 
Yes
เออว่าอีคุณผู้หญิงใส่หมวกเซลฟี่ ไปไปไป
เออ
โหคุณผู้หญิงใส่หมวกอีกอะ
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไฟพริกเอาไม่ใช่ดอกไม้ อะไรอ่ะ โอ้ยคุณผู้หญิงเซลฟี่จะอยู่ทุกที่ไม่ได้
โอ้โหหัวเหลือแต่หัวไอ้อะ
ใครมาตามนี้วะ
โอ้โอ้คุณผู้หญิงหวัดดี
แย่ละ
โอ้โหคุณผู้หญิงถ้าเลือดจะอาบหน้าขนาดนี้ฉันบอกเลยเลือดคุณนี่ทำมาจากกาแฟหรือ
แย่ละ
โดน
เปล่า ถ้ามีสักห้าคน
เฮ้ย ไอ้คิดมาก
ถ้ามีสักห้าคนคงจะไม่น่ากลัวเท่านี้
เฮ้ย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 มันหลอกมันหลอก
ว้าย วายวายวาย
เออเตะคือมาเต้นะ
มันเดินได้มันเดินได้มันเดินได้
กันรู้ว่าเดินได้ก็วิ่งหนีสิ แต่ยิงมือเท่าไหร่วะ
ไปเก็บ stamina ต่อ รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้นี้
ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม
สับสวิตดิ
สับสวิตช์ให้มึงอะ
เฮลโล
อือหื อ
โอ้ใครอะใครทารองพื้นผิดเบอร์แถวนั้น ขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะ
บ้านสวยนะเนี่ย
บ้านสวย
เข็มลายใส่ทุก
บ้านสวยนะเนี่ย
ขออยู่ก่อนสักคืนได้ไหม
โอ้ยอย่าเบียดฉัน เอามาให้ลงมาให้ลง
บันได
เร็วมาเร็ว ผมชื่อเด็กชาย
เป็นอันสำรองไงเดี๋ยวฉันเป็นอันสำรองเผื่อแกตายไหน เออหยิบเป็นอันสำรองพวกเรา <coughs> ไป
ไอ้พาหัวโล้น
เอ้ย
ลง ผ่านหัวโล้นเหรอ
ผ้าพันแข ผ้าพันแขกมีผมเหรอ
ใช่
ไป
เชิญ
โอ้ยเปิดติดโอ้ติด
ไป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 โอ้โห
เข้า เข้าสิเข้า
คือตอนแรกเว้ย
เข้า
คือเล่นอ่ะ
เข้าไปเข้า
เออ มัน
เต้ฉันไม่วาบอะวาบแต่
เธอก็ไม่วาร์ป
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
โรงแรม <laughs> น้าขออยู่บนหัวก่อน
ประเด็นคือได้ปะ
วาร์ปละ
จากยิม
น้าได้เต้บนหัวอะไรอย่างงี้
สู่วัด เต้จากยิมสู่วัดจีน สู่โรงแรม
จากวัดจีนสู่ สะดุ้งเลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้ผี
อะไรไหม
เมื่อกี้เห็นใช่ปะ
อันนี้วิ่งเร็วนะเว้ย
เออ
อ้าว
ดูหน้าเขาดิ
เดี๋ยวเนี่ยนะ
น้าอยู่ไหนนี่ไง
อยู่นี่ไง
แบบไม่เอาอันนี้มาใช้
ตึงตึง
ไก่โนเว็บเพอร์เฟกต์
ตึง ตึง
เธอหน้าแล้วก็หน้าแล้วก็บูรี เก็บ stamina ดีๆนะ
นะเสียงไมค์ช็อตนะ
เก็บ stamina ดีนะ3
วายคุณผู้หญิงเล่น
อีกกี่ตาแล้ว
วายคุณผู้หญิงสวยนะไปละ
ไหนอะ
กูหนีได้
หน้าตาเธอก็ไม่ได้ขี้เหร่เธอมีดอกไม้แปะอยู่บนหัว
ไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนกันอะ
กูมาแล้ว
อยู่ที่ลิฟต์อีกอันหนึ่งแต่อย่าเพิ่งเข้าลิฟต์รอนะกัน
อุ้ยเหี้ย
วาย เต้พยายาม
อุ้ยเหี้ยแม่งมาแล้ว น่าขอโทษว่ะแม่งมากูเลยต้องมาก่อน โอ
เอาหน้ามาแล้ว
เอาผ่านแล้วเหรอ
เคอะไรนะเนาะ
น้าจำดีนะอ่ะขึ้น เลี้ยวซ้ายขึ้นซ้ายขึ้น
ขึ้น ซ้ายตรงซ้ายขึ้น
กูรู้สึกว่ามันต้องมีตัวอะไรแน่นอน
ขึ้นแยก
มีดิ เต้ไปไหนอีกแล้ว
โอเค ไปเลยนะ
ไอ้เกสเป็ด
ถ้ามันมีปัช
นะ
ถ้ามันมี game pass ที่แบบใส่ปุ๊บแบบซื้อมาปุ๊บแบบเห็นทุกอย่างเห็นแม้แต่ผีอะไรเงี้ยจะเท่มาก
นะไป ไปนะไปเลยนะกูเชื่อใจ
โอ้ยนาไปนะไปดีนำไปดีนะพระเป็นพระต้องนำไป
ในตัวมึง
ก็นำอยู่ตลอดนั่นแหละเห็นไหม
นำไกลกว่านี้คำไกลไกล
มึงจะเดินซ้ายขวาทำไม
เออไกลกว่านี้ไกลกว่า
มันการดูผีไม่รู้เหรอ
ไม่
ไม่นะเต้
ฝากเดินเดินมาเมา
นี่คือนะ
ฝากอยู่มา
ลงเท้าลงเท้า
สวยสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเจอโอ้โหลิฟ
โอ้โห
ที่ลิฟอันแสนรัก
มาแล้วเต้มันมาเลย
ลิฟ
อืม
เอาวิ่งไม่ได้ด้วยทุกคน
อืม
เห็นทุกคนดูว่าข้างล่างไม่มีหลอด stamina แล้วนะโอ้
The Immortal Place เอ้ย
ไปต่อ
Palace
วายวี สวัสดีทุกคนด้วยอ้าวจบแล้ว
จบแล้ว
จบ chapter 1แล้วนะจ๊ะ
เย้
เย่อ่ะไปคลิป
เอาละครับผมถ้าเกิดชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง APZ คุงแล้วก็ B คุง Channel นะครับ เย้ เนาะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดทุกอย่าง กดทุกอย่าง อย่ากดไลค์2ทีแค่นั้นเอง แล้วก็อย่ากด Subscribe 2ที กดกระดิ่งด้วย อย่ากดกระดิ่ง2ที
ไปเหอะจบ
ในคอมเมนต์